รู้ไหมเขาดีกับใคร รู้ไหมที่เธอได้เดิน เดินเคียงคู่กับเขาเหมือนเธอฝันไป ฉันรู้แล้วมีประโยชน์อะไรถ้าเธอพอใจ แต่คนที่ฟังต้องช้ำ ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม ยิ่งเรื่องเธอกับเขาอยากพูดเลย รู้แค่เธอนั้นรักกันดีอย่างเคย เกิดเจ็บปวดใจนะพัง ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม บอกเลยเรื่องที่เกินกำลังเรื่องไหนฉันพร้อมจะฟัง ฉันขอไม่ฟังแค่เรื่องเขาได้ไหมเธอ
James ธนกิจครับ
เป็นยังไง เวลาที่เธอนั้นพูดให้ฟัง
พี่โจครับ มาครับ
ในใจมันร้าวพัน คำพูดเธอดูความช้ำจะเป็น
James ครับ
ถ้ารู้ว่าไม่ลำบากลำแค้นถ้าไม่จำเป็น ไม่บอกให้ฟัง
ทุกคน
ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม ยิ่งรักเธอกับเขาอยากพูดเลยรู้แค่เธอนั้นรักกันดี เลย เจ็บปวดใจนะพาพี่โจ
ไม่ต้องบอกให้รู้
สักเรื่องได้ไหม
บอก เรื่องไหนฉันพร้อมจะฟัง ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขาได้ไหมเธอ อ้าว
รู้ทั้งรู้ว่าใจของเธอนั้นมีแต่เขา แล้วรู้ไหมว่าใจของใครที่ต้องปวดร้าว
มองไป ถ้ามันไว้เขาสักนิดหนึ่งเนี่ย ใช่เลย พร้อมกันมาทุกคน
ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได้ไหม ยิ่งเธอกับเขาอยากพูดเลยรู้แค่เธอนั้นรักกันดีเหลือเกิน เจ็บปวดใจนะพัง ไม่ต้องบอกให้รู้สักเรื่องได ไหม บอกเลยเรื่องให้กันหลังเรื่องไหนฉันพร้อมจะฟัง ฉันขอไม่ฟัง แค่เรื่องเขาได้ไหมเธอ ฉันขอไม่ฟังแค่เรื่องเขาได้ไหมเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแค่นี้มึงไป มีสองพวงมีสองพวงในการ ขอบคุณครับ โอ้โหเอาเอาเอาไทยไทยไทย
ต้องแบ่งกันอย่างนี้สิพี่เราต้องแบ่งปันกัน
พูดตรงๆนะครับ พวงแรกในชีวิตเลยครับ ปกติเนี่ยไอตอนผมอย่างเงี้ยแบบแบบเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมขอไปเรื่อยๆแล้วกันไม่เป็นไรผมไม่เอา ดูดูร่ำรวยชอบดูคือจะบอกว่าถ้าถ้าเป็นพี่เนี่ยยุคพี่เนี่ย
ครับผม
มินิคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้เนี่ยคนที่จะได้พ้องคล้องพวงมาลัยอย่างนี้เนี่ย มันออฟสุพนัทคนเดียวเลย เออสายสไตล์ลูกทุ่งอะไรอย่างนี้อ่าแต่ว่าวันนั้นมีคอนเสิร์ตหนึ่งที่แชมป์ทั้ง หลายๆรุ่นมารวมตัวกัน
ครับผม
ซานิ
สานิทำไมฮะ
กล่าว ตุ้ยพูดไว้
ว่า
ชาวล็อกก็ต้องกินต้องใช้ เออ พี่ก็คิดได้เออจริงๆทุกคนก็ต้องกินต้องใช้นะ อาร์ แอนด์ บี อะไรก็ตามต้องกินต้องใช้
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนในบริษัทควรจะขอบคุณพี่ตุ้ยและพี่สานิ
ใช่นะครับเปิดประเด็นได้ดีมากนะครับหลังจากนั้นนี่น้องๆทุกคนนะฮะ รุ่นไหนออกมานะครับไม่ต้องร้องลูกทุ่งไม่ต้องอะไรก็ได้เราจะมีเป็นพวงๆอย่างนี้มาตลอดเลยนะครับเอานะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์แบงค์มันบาดคอแป๊บนึงนะฮะ
ครับเยี่ยมมากครับ
แบงค์ไม้ใหม่ด้วยล่ะ
อ้าว
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดพูดไปเอ่อจะบอกว่า
ครับ บอกว่าไงฮะ
James เลือกเพลงมาได้ดีมากเลยตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยเนื้อหาเพลงพูดแบบแต่ละแต่เพลงรสนิยมดีมากเลย
จะชอบเพลงที่ห้า
จนมาถึงซักเรื่องได้ไหมอะไร แกเลือกมันทำไมตอนนั้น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 เอาจริงๆกี่ขวบแบบปสามจริงเหรอ
จริงๆปสามปสี่ตอนนั้นร้องร้องไห้บอกป้าไม่อยากได้
เดี๋ยวตอน
เอ็ม พี สามป้าป้าป้าไม่ให้ ป้าไม่ให้แต่พอเอ้ย
เฮ้ยเป็นป้าพี่เป็นป้าพี่ก็ไม่ให้
พอได้พอได้พอได้เกรดดีป้าป้าซื้อให้เลย
อ๋อ
ใช่ซื้อมาประมาณ
เอาการเรียนเข้าแรก
ใช่ เกรดดีนี่ไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรู้เราจะอายกันหมด
ทำไมทุกคนทักท้วงเรื่องเกรดดีหมดเลย ทำไมอ่ะ
ปกติผมเป็นคนเรียนเก่งไงพี่
James นี่เป็นคนเรียนเก่งเหรอครับอ๋อ
ใช่ ทุกวันนี้นะพี่เจอผมได้ที่โรงเรียนเลย
เออ
ตามซ่อม
ครับ เออเด็กเด็กคนนี้
ใช่พี่
ใช้ได้นะเด็กคนนี้ใช้ได้นะ
เพื่อนเพื่อนที่เขาอยู่กันประมาณสองอาทิตย์แล้วผมไปโรงเรียนทุกวันเลย
เออ ยังตามเจอตลอด
ล่าสุดนี้ไปเจอผมได้นะฮะขัดสมเด็จย่าอยู่ข้างหน้าโรงเรียน
ทำไม อ๋อนี่คือขนาดที่เรียกว่าเออส้มไม่พอแล้วจะต้องไปทำงานใช้อะไรอย่างนี้ด้วย
รักโรงเรียนเนี่ยปีป หก แล้วไงฮะจะจบแล้วก็คือเออเราทำงานให้โรงเรียน
พี่ก็รักโรงเรียนแต่พี่ไม่เคยทำขนาดนี้จริงๆอ้าวนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้ยังมีเพลงเยอะแยะมากมายให้
ครับผม
James ร้องกันแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้อย่าเพิ่งกรี๊ดกันเยอะ ต้องเดี๋ยวกรี๊ดอีกนานเดี๋ยวกว่าจะถึงเพลงสุดท้ายเดี๋ยว
เดี๋ยวหายใจกันไม่ทันนะคะด้านหน้าเนี่ย
กรี๊ดกันไม่ออกนะครับแล้วเมื่อกี้ร้องเพลงต้องบอกตรงว่า ซักเรื่องได้ไหมเนี่ยปกติเวลาร้องเนี่ยผมก็จะเป็นอย่างนี้แหละว่าจะไม่กล้าหันไปมองคนที่ร้องเพลงด้วยเพราะว่ามองแล้วมันมันเหมือนกับมันแบบรู้สึกยังไงมันมันมันเหมือนมันรู้สึกยังไงเวลามองหน้ากันแล้วร้องเพลงไม่ต้องบอก
James โอเหรอครับ เราก็ไม่ได้คิด
ใช่ เราทั้งสองคนนะฮะก็ ยังยังไปในในทางของเราอยู่นะครับ
เรายังมีจุดมุ่งหมายที่มัน
ใช่เราจะมีจุดมุ่งหมายให้พุ่งชน
มันแน่นอน
นะครับโอเคนะฮะเอางั้นตอนนี้เดี๋ยวอยู่กับ James ต่อกันยาวๆแล้วกันขอเสียงกรี๊ดให้ James อีกครั้งนึงครับ
ขอบคุณพี่โซครับ เพลงต่อไป